สนับสนุนโดย มองชู รู้ใจเขาเข้าใจคุณ
ภายหลังจากที่นายกฤษฎางค์ นุจจรัสทนายความกลุ่มราษฎรเปิดเผยว่าทางทีมทนายความได้ยื่นคำร้องขอปล่อยชั่วคราวนายจตุภัทร์บุญภัทรรักษาหรือไผ่ดาวดินและนายภาณุพงศ์จาดนอกหรือไม้ระยองในทุกคดีที่อยู่ในศาลอาญาซึ่งเป็นคดี112และคดีการชุมนุมโดยคำร้องประกันตัวนายจตุภัทร์ยื่นไปว่าเนื่องจากบิดามารดาของนายจตุภัทร์ประสบอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บมารดาขาหักจึงขอปล่อยชั่วคราวเพื่อไปดูบุพการีส่วนนายภาณุพงศ์ซึ่งประกอบธุรกิจขายทุเรียนทอดมารดาไม่สามารถแบกภาระในการดูแลธุรกิจที่เลี้ยงครอบครัวได้ไหวจึงขอประกันไปช่วยดูแลแบ่งเบาภาระมารดาโดยศาลพิจารณาแล้วอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวโดยกำหนดเงื่อนไขห้ามจำเลยทำกิจกรรมหรือกระทำการใดๆอาจกระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และศาลในทุกด้านรวมทั้งห้ามกระทำการใดๆอันเป็นการขัดขวางกระบวนการพิจารณาคดีของศาลห้ามจำเลยเข้าร่วมชุมนุมที่อาจก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองห้ามจำเลยเดินทางออกนอกราชอาณาจักรจนกว่าศาลจะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่นห้ามจำเลยออกนอกเคหสถานในช่วงเวลา 18 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้นโดยให้ติดอุปกรณ์ติดตามตัวอิเล็กทรอนิกส์ให้ตั้งผู้กำกับดูแลจำเลยตามที่จำเลยเสนอเพื่อเป็นผู้กำกับดูแลให้จำเลยปฏิบัติตามคำสั่งศาลโดยเคร่งครัดให้จำเลยมารายงานตัวต่อศาลทุก 30 วันในระหว่างการปล่อยชั่วคราวและให้นายประกันพาจำเลยมาส่งตัวต่อศาลภายในวันที่ 9 มิถุนายน 65 ต่อมาไผ่จตุภัทร์บุญภัทรรักษาได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครแล้วหลังศาลอาญากรุงเทพใต้และศาลจังหวัดภูเขียวมีคำสั่งปล่อยตัวชั่วคราวโดยไผ่ได้เผยถึงความรู้สึกที่ได้ออกจากเรือนจำว่ารู้สึกดีที่ได้ออกมาเพราะการที่อยู่ข้างในไม่มีใครควรต้องเข้าไปอยู่ข้างในตั้งแต่แรกอยู่แล้วตอนที่อยู่ในนั้นคิดถึงอิสรภาพคิดถึงทุกคนคิดถึงบรรยากาศการเคลื่อนไหวคิดถึงเพื่อนๆคิดถึงพ่อแม่คิดถึงครอบครัวที่ผ่านมาทนายความก็ได้อัปเดตการเคลื่อนไหวข้างนอกรู้สึกขอบคุณพี่น้องที่มาให้กำลังใจและทำกิจกรรมยืนหยุดขังเพื่อนที่เหลืออยู่ข้างในมีสภาพจิตใจที่เข้มแข็งดีพร้อมที่จะต่อสู้จนกว่าจะได้ชัยชนะการอยู่ในเรือนจำครั้งนี้น่าเบื่อเหมือนเดิมและนานกว่าทุกรอบที่เราเจอมาทำให้ทวีความน่าเบื่อมากขึ้นเขาย้ำอีกครั้งว่าสภาพจิตใจทุกคนในเรือนจำยังเข้มแข็งความเคลื่อนไหวต่อจากนี้ผมคิดว่าการต่อสู้ก็ยังมีอยู่แต่รอติดตามดูว่าพวกเราจะทำอย่างไรต่อไปเดี๋ยวขอเวลาไปอัปเดตข้อมูลสถานการณ์ต่างๆตลอดเวลาประมาณ6 เดือนที่ผ่านมาไม่ได้ติดตามจะไปถามสารทุกข์สุขดิบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆต่างๆแล้วเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีการเคลื่อนไหวต้องมีต่อเนื่องไปอยู่แล้วที่ใดมีการกดขี่ที่นั่นย่อมมีการต่อสู้และการต่อสู้ก็จะเกิดขึ้นทุกหย่อมหญ้าโดยการคุมขังไผ่จตุภัทร์ในระหว่างการพิจารณาคดีอย่างน้อย3ครั้งรวม243วันมีรายละเอียดดังนี้ครั้งที่1ถูกคุมขังตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 23 ตุลาคม 2563 รวม 10 วัน หลังถูกจับกุมจากการชุมนุมบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2563 และศาลไม่ให้ประกันตัว ครั้งที่ 2 ถูกคุมขังตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคมถึง 23 เมษายน 2564 รวม 47 วัน หลังอัยการมีคำสั่งฟ้องและศาลไม่ให้ประกันในคดีชุมนุม #19 กันยาทวงอำนาจคืนราษฎร เมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2564 ครั้งที่ 3 ถูกคุมขังตั้งแต่วันที่ 9 สิงหาคม 2564 ถึง 11 กุมภาพันธ์ 2565 รวม 186 วัน หลังศาลไม่ให้ประกันตัวจากคดีสาดสีที่สน.ทุ่งสองห้อง และคดีชุมนุมราษฎรออนทัวร์ ล่าสุดทวิตเตอร์พาดหัวข่าวอัปเดตความเคลื่อนไหวของไผ่จตุภัทร์หลังได้ประกันตัวออกจากเรือนจำระบุว่าพรีเซนเตอร์ยกเลิก 112 โดยนักโทษ 112 ออกมาไม่กี่วันเริ่มเอี้ยแล้วไผ่จตุภัทร์ได้ประกันตัวในคดีมาตรา 112 เมื่อออกมาก็ร่วมลงชื่อเพื่อเสนอยกเลิก 112 ขณะที่เพจไอลอก็ได้โพสต์ภาพไผ่จตุภัทร์ขณะร่วมลงชื่อยกเลิกมาตรา 112 เช่นกัน โดยมีรุ้งปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลที่ได้ประกันตัวชั่วคราว โดยมีเงื่อนไขห้ามจำเลยทำกิจกรรม หรือก่อเหตุที่กระทบกระเทือนต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ร่วมแชร์กิจกรรมดังกล่าวของไผ่จตุภัทร์ด้วย ก่อนหน้านั้นหลายคนยังจำได้ว่านายจตุภัทร์หรือไผ่ดาวดินเคยถูกจับกุมเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2559 ด้วยข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพและละเมิดพรบคอมพิวเตอร์ จากการแชร์บทความพระราชประวัติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ของ BBC ไทย ไว้บน Facebook ส่วนตัวเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2559 ต่อมาวันที่ 15 สิงหาคม 2560 ศาลจังหวัดขอนแก่นพิพากษาตัดสินจำคุกนายจตุภัทร์เป็นเวลา 5 ปี แต่ลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือ 2 ปี 6 เดือน เนื่องจากจำเลยให้การรับสารภาพ จากนั้นในวันที่ 10 พฤษภาคม 2562 นายจตุภัทร์หรือไผ่ดาวดินได้รับการปล่อยตัวภายหลังได้รับพระราชทานอภัยโทษ เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกโดยให้สัตย์ปฏิญาณต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ระบุว่าข้าพเจ้าจะปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเพื่อน้อมถวายเป็นปฏิบัติบูชาแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงมหากรุณาธิคุณอันประเสริฐตลอดไป พร้อมระบุรู้สึกดีใจมากที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ เป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น หลังจากที่ตนต้องโทษมาเป็นเวลากว่า 2 ปี อย่างไรก็ตามตนยังคงจะเดินหน้าเป็นนักเคลื่อนไหวเป็นนักสิทธิมนุษยชนต่อไป เพราะได้มีการต่อสู้มานานแล้ว ส่วนจะเล่นการเมืองหรือไม่นั้นต้องขอดูสักระยะก่อน